สมรรถนะที่ เก้า ศิลปะการใช้สื่อ สมรรถนะที่ เก้า ศิลปะการใช้สื่อ หมายถึง ความสามารถการผลิตพัฒนาและประยุกต์ใช้สื่อ การเรียนการสอนเพื่อยกระดับการเรียนรู้ของผู้เรียนสื่อที่ใช้ในห้องเรียนปกติ ห้องเรียนคละกันสื่อสำหรับนักเรียนที่มีการจัดการศึกษาพิเศษ เช่น DLTV หรือสื่ออื่นๆ ใช้จัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา การใช้สื่อในศิลปะเป็นหัวข้อที่กว้างมาก ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลายแง่มุมได้ เช่น การใช้สื่อในศิลปะเพื่อการสร้างสรรค์ หรือการใช้สื่อในศิลปะเพื่อการเรียนรู้และการศึกษา การใช้สื่อในศิลปะสื่อสาร ศิลปะการใช้สื่อสามารถใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารความคิดและความรู้รอบตัวได้โดยตรง ซึ่งสามารถทำได้ผ่านการสร้างผลงานที่สร้างความหมายและกระตุ้นความคิดให้กับผู้ที่ได้รับชมหรือรับฟัง การใช้สื่อในศิลปะเพื่อการสร้างสรรค์ หลายประเภทของศิลปะการใช้สื่อได้แก่ ภาพวาด ภาพถ่าย วิดีโอ และการแสดงที่ใช้สื่อเพื่อสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูง และสร้างประสบการณ์ทางสถานการณ์สำหรับผู้ชม การใช้สื่อในศิลปะเพื่อการเรียนรู้และการศึกษา ศิลปะการใช้สื่อสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสอนและเรียนรู้ เช่น การใช้ภาพวาดเพื่ออธิบายเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ การใช้วิดีโอเพื่อศึกษาปฏิกิริยาเคมี หรือฟิสิกส์ เป็นต้น สื่อการสอนเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการแบ่งปันความรู้และกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนในหลากหลายรูปแบบ ดังนี้ บทเรียนและสไลด์ การใช้สไลด์ PowerPoint หรือสื่อที่คล้ายกันเป็นเครื่องมือที่มักใช้ในการนำเสนอบทเรียน สไลด์สามารถแสดงภาพประกอบ ข้อความสำคัญ และแผนภาพเพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น วิดีโอการสอน การสร้างวิดีโอการสอนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการอธิบายและสอนหัวข้อที่ซับซ้อน ผู้สอนสามารถใช้การ์ตูนแอนิเมชัน วิดีโอคอร์สออนไลน์ หรือการอัดคลิปวิดีโอเพื่ออธิบายหัวข้อต่างๆ ให้ผู้เรียนเข้าใจได้ดี แบบฝึกหัดออนไลน์ การสร้างแบบฝึกหัดทางออนไลน์ เช่น แบบทดสอบออนไลน์ การส่งงานออนไลน์ หรือแบบฝึกหัดที่ใช้เทคโนโลยีแบบสมจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะและความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนที่ความคิดและแผนภาพ การใช้แผนที่ความคิดหรือแผนภาพต่างๆ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถจัดการกับข้อมูลและความคิดได้อย่างมีระเบียบและเข้าใจง่าย เกมการเรียนรู้ เกมและแอปพลิเคชันการเรียนรู้ที่มีการออกแบบให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการเล่นเกม สามารถกระตุ้นความสนใจ และมีส่วนร่วมของผู้เรียนในกระบวนการเรียนรู้ได้มากขึ้น การใช้สื่อการสอนที่เหมาะสม และมีคุณภาพสามารถช่วยให้การสอนและการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และน่าสนใจสำหรับผู้เรียน การใช้สื่อการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กมีความสำคัญอย่างมาก เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนในรูปแบบที่น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือบางแนวทางที่สามารถนำเข้าใช้ได้ในโรงเรียนขนาดเล็ก การใช้สื่อที่สร้างมาเอง ครูหรือบุคลากรทางการศึกษา สามารถสร้างสื่อการสอนเองได้ เช่น การเขียนแผนภาพ การออกแบบแผนที่ความคิด หรือการสร้างวัสดุการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น PowerPoint หรือ Google Slide เพื่อนำเสนอบทเรียนให้นักเรียน การใช้สื่อแบบพิมพ์ นอกจากสื่อดิจิทัล สื่อแบบพิมพ์ เช่น หนังสือเรียน แผ่นพับ แผ่นโปสเตอร์ หรือแผ่นกระดาษที่มีภาพประกอบ และข้อความที่ช่วยในการสอนและเรียนรู้ การใช้มัลติมีเดีย การใช้วิดีโอการสอนที่สร้างขึ้นเอง หรือจากแหล่งที่มีอยู่ เช่น วิดีโอคลิปที่เกี่ยวกับบทเรียน หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ สามารถช่วยในการอธิบาย หรือสื่อความรู้ให้นักเรียนเข้าใจได้ดีขึ้น การใช้เทคโนโลยีออนไลน์ โรงเรียนขนาดเล็กสามารถใช้แพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อสร้างความสะดวกในการเรียนรู้ และการสื่อสารระหว่างครูและนักเรียน เช่น Google Classroom Microsoft Teams หรือผู้ให้บริการอื่น ๆ ที่เหมาะสม การใช้เกมการเรียนรู้ การสร้างเกมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบทเรียน เช่น การใช้แผนที่ความคิด หรือเกมการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มความสนใจและการมีส่วนร่วมของนักเรียนในกระบวนการเรียน การใช้งานที่มีเสียงเสียดทาน การใช้งานเสียงเสียดทาน เช่น สื่อการฟังที่เป็นไปได้ เช่น ใช้สื่อการแสดงทางเสียง เป็นการสื่อในการสอนโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ต การออกแบบสื่อการสอนมีหลักการหลายอย่างที่สำคัญ ที่จะช่วยให้สื่อเหล่านั้นมีประสิทธิภาพในการสอนและการเรียนรู้ได้ดีขึ้น นี่คือหลายหลักการที่สำคัญ ชัดเจนและโดดเด่น สื่อการสอนควรมีโครงสร้างที่ชัดเจน และเน้นจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างชัดเจน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงผลที่คาดหวัง เนื้อหาควรโดดเด่น และมีสีสันที่เหมาะสม ที่นักเรียนสามารถเข้าใจได้ง่าย เหมาะสมกับเป้าหมาย การออกแบบสื่อ ควรมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของการเรียนรู้ และต้องเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่ใช้งาน เช่น การใช้สื่อที่เหมาะสมกับวัยรุ่นหรือเด็กเล็ก กระตุ้นความสนใจ สื่อการสอนควรสามารถกระตุ้นความสนใจ และความตั้งใจให้กับผู้เรียน โดยการใช้ภาพประกอบที่น่าสนใจ การใช้สีสันที่มีความสมจริง และการใช้เทคนิคการเน้นที่เนื้อหาสำคัญ การใช้สื่อผสม การผสมผสานหลายประเภทของสื่อ เช่น ภาพวาด วิดีโอ แผนภาพ และข้อความ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลายและเข้าใจง่ายขึ้น การใช้ภาษาที่เข้าใจได้ การใช้ภาษาที่ถูกต้อง และเข้าใจได้สำหรับกลุ่มเป้าหมาย เช่น การเลือกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับระดับความรู้ และวัยของนักเรียน การออกแบบให้มีโอกาสสำหรับการปฏิสัมพันธ์ สื่อการสอนควรออกแบบให้มีโอกาสในการปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา เช่น การสร้างกิจกรรม และคำถามที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ การให้ความสำคัญกับความหลากหลาย การออกแบบสื่อ การสอนควรให้ความสำคัญกับความหลากหลายในสไตล์การเรียนรู้ของนักเรียน เช่น การใช้สื่อที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความสนใจ และสไตล์การเรียนรู้ที่แตกต่างกัน การออกแบบสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพ ควร มีโครงสร้าง และเนื้อหาที่ชัดเจนและโดดเด่น เหมาะสมกับเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมาย กระตุ้นความสนใจและความตั้งใจของผู้เรียน ผสมผสานสื่อหลายประเภทเพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้ภาษาที่เข้าใจได้ และเหมาะสมกับระดับความรู้ของผู้เรียน ออกแบบให้มีโอกาสสำหรับการปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา การปรับใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ที่เหมาะสม จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนและการเรียนรู้ของนักเรียน องค์ประกอบสำคัญของศิลปะการใช้สื่อ การเข้าใจสื่อ รู้จักประเภทของสื่อ จุดเด่น จุดด้อย คุณสมบัติ และวิธีการใช้งานของสื่อแต่ละประเภท การรู้จักกลุ่มเป้าหมาย เข้าใจความต้องการ ความสนใจ พฤติกรรม และลักษณะของกลุ่มเป้าหมาย การออกแบบเนื้อหา เนื้อหาต้องชัดเจน กระชับ ตรงประเด็น น่าสนใจ จูงใจ เหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมาย และสื่อที่ใช้ การเลือกสื่อ เลือกสื่อที่เหมาะสมกับเนื้อหา กลุ่มเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร การผลิตสื่อ ผลิตสื่อที่มีคุณภาพ น่าสนใจ ดึงดูดความสนใจ สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผยแพร่สื่อ เลือกช่องทางการเผยแพร่สื่อที่เหมาะสม เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และวัดผลลัพธ์ หลักการสำคัญของศิลปะการใช้สื่อ มีเป้าหมายชัดเจน ต้องการสื่ออะไร ต้องการให้กลุ่มเป้าหมายเข้าใจ รู้สึก หรือทำอะไร เข้าใจกลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายว่าเป็นใคร มีความรู้ ความสนใจ และพฤติกรรมการสื่อสารอย่างไร เลือกสื่อที่เหมาะสม เลือกสื่อที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ออกแบบเนื้อหาที่ดึงดูด เนื้อหาต้องชัดเจน กระชับ เข้าใจง่าย น่าสนใจ จูงใจ เน้นการสื่อสารสองทาง รับฟังความคิดเห็นของกลุ่มเป้าหมาย ตอบคำถาม และสร้างการมีส่วนร่วม วัดผลและประเมินผล ติดตามผลลัพธ์ของการสื่อสาร วิเคราะห์ว่าบรรลุเป้าหมายหรือไม่ และปรับปรุงกลยุทธ์การใช้สื่อให้ดียิ่งขึ้น ศิลปะการใช้สื่อ เปรียบเสมือนเครื่องมืออันทรงพลัง ช่วยให้บรรลุเป้าหมาย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และนำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้าน